ทุกท่านทุกคนได้ บำเพ็ญได้อุทิศให้ในวันนี้ ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย อำนาจแห่งบุญกุศลอำนาจแห่งเทวานุภาพ ขอบุญนี้จงสำเร็จ สมความปรารถนาสมความตั้งใจของญาติโยม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจวัฏสังขาราอุปาทวายธัมมิโน อุปาจิตวานิรุจันติเตสังโอปาสโมสุโข สาเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังวริสามิ นาทิเมเอทสังสโย ครับขอโอกาสคณะสงฆ์ ขออนุโมทนากับ คณะญาติโยมทุกท่านทุกคน วันนี้เป็นวันสิ้นสุดโครงการเป็นวันสุดท้าย เมื่อมีการพบก็มีการจาก ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา ที่เราจะต้องยอมรับ ทุกสิ่ง ล้วนอยู่ใต้กฎ อนิจจังทุกขังอนัตตา พวกเราทั้งหลาย ได้พบกัน ก็พบเพื่อจาก แต่ว่าในการที่เราได้พบกัน เราจะสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีร่วมกัน หรือว่าเราจะสร้างอะไรที่มันเป็นเครื่อง ให้เกิดความทุกข์ ให้เกิดบาปเกิดกรรม ซึ่งพวกเราทั้งหลายที่อยู่ที่นี่ ถือว่าพวกเราได้สร้างบุญสร้างบารมีสร้างความดีร่วมกัน แต่ในการสร้างบุญสร้างความดีนั้น ด้วยความที่เรายัง ไม่ครบสมบูรณ์ด้วยสติด้วยปัญญา ก็อาจจะมีอะไรที่ประมาทพลาดพลั้ง ในการเป็นอยู่ร่วมกันด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ วันนี้เราจึงได้ทำพิธีในการขอขมาคารวะ ต่อคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ซึ่งอาตมาในฐานะเป็นครูบาอาจารย์ ในส่วนที่เราได้แสดงออก เกินกว่าที่จะสามารถที่จะเอามาอธิบายด้วยคำพูดด้วยวาจาได้ ทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้น แต่ว่าในฐานะ ในความเป็นพระในความเป็นโยม ก็มีฐานะที่ต่างกันด้วยศีล ส่วนในธรรมนั้นเป็นเรื่องของจิตใจที่เราไม่สามารถจะรู้ได้ แต่ว่าเราก็ต้องเคารพ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องไม่ประมาท อาตมาจะได้ตอกย้ำท่านทั้งหลาย ว่าพวกเราทั้งหลายเนี่ย มาบริการ คำว่าบริการเนี่ยเป็นคำที่ให้เกิดความสุข ให้เกิดความรู้สึกที่ดี แต่ถ้าเราบางทีบางครั้ง ด้วยความที่อยากให้ดี อยากให้เรียบร้อย เราก็กลายเป็นผู้จัดการ การเป็นผู้จัดการก็อาจจะมีความรู้สึกที่ขุ่นข้องขัดข้องทางจิตทางใจ ซึ่งทุกอย่างทุกอย่างที่เราทำก็เพื่อให้เกิดบุญ เพื่อให้เกิดประโยชน์ ให้เกิดความเรียบร้อย ซึ่งสิ่งเหล่านี้อาตมา รับรู้ด้วยความรู้สึก บางครั้ง ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ที่ดูแลที่ติดตาม ทุกฝ่าย ที่จะคอยดูแลบริการพระสงฆ์ ซึ่งอาตมาก็จะบอกว่าเรามาเอาบุญนะ พระสงฆ์ท่านก็เป็น เป็นคนเป็นมนุษย์มาก่อน ก่อนที่จะเป็นพระ บางสิ่งบางอย่างก็ยัง ไม่เรียบร้อย บางสิ่งบางอย่างก็ยังประมาทพลาดพลั้ง เราก็จะต้องเข้าใจว่า ท่านก็ยังมีกิเลสอยู่ แต่ว่าท่านก็อยากดี อยากเป็นผู้ที่มีความเจริญในธรรม เราจึงจะต้องให้โอกาสให้กำลังใจ และก็ส่งเสริมท่าน ฉะนั้นผู้บริการเนี่ยจึงจะต้องรับ ภาระทั้งหน้าที่ทั้งจิตใจ ที่จะต้องอดทน ต่อผัสสะต่ออะไรทุกอย่าง ซึ่งอาจจะมี ซึ่งในส่วนนี้อาตมารับรู้ถึงความรู้สึกท่านทั้งหลาย แต่ว่าจะทุกข์จะยากจะลำบากยังไง ด้วยความรักพระอาจารย์ ด้วยความศรัทธาพระอาจารย์ ท่านทั้งหลายจึงได้อดได้ทนได้ต่อสู้ทุกข์ยากลำบาก ตลอดการเดินทางตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ ซึ่งความรู้สึกเหล่านี้ ไม่สามารถที่จะเอามาอธิบายให้หมดสิ้นในความรู้สึกได้ วันนี้เป็นวันสุดท้าย อาตมาขออนุโมทนาด้วยใจด้วยความรู้สึก ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้ดูแลได้อุปถาก ทั้งเวลาทั้งเงินทอง ทั้งอะไรทุกสิ่งที่ พวกเราได้ให้ได้ดูแล สิ่งเหล่านั้นให้เรารู้ว่า เราทั้งหลายเป็นคน ได้รับผลแห่งบุญได้รับผลแห่งคุณค่าทางจิตใจ ถึงแม้เราจะเหนื่อยเราจะลำบาก เราเป็นผู้ให้เป็นผู้ดูแลเหมือนเป็นผู้สูญเสีย แต่ว่าที่จริงแล้วเราเป็นผู้ได้ ด้วยความอ่อนน้อมด้วยความเคารพด้วยความศรัทธาด้วยคุณค่าแห่งจิตใจของพวกเราทุกคน ท้ายที่สุดนี้ อาตมาขอ อ้างอิงเอาอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย บุญกุศลคุณงามความดี ที่คณะสงฆ์ได้ประพฤติปฏิบัติ ขอท่านทั้งหลายจงมีส่วนแห่งบุญ ขอท่านทั้งหลายจงมีส่วนแห่งธรรม ให้เราได้สามารถที่จะนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราให้มากที่สุด จะอยู่ที่ไหนจะอยู่กับใคร ให้เรารู้จักเผื่อแผ่ให้รู้จักแบ่งปัน ให้รู้จักมีน้ำใจ นั่นแสดงว่าเราได้ส่วนแห่งบุญที่จะไปสร้างความสุข ในครอบครัวในสังคมในที่ที่เราอยู่ ขอให้ท่านได้มีส่วนแห่งธรรม ขอให้ท่านได้อดทน ขอให้ท่านได้ตั้งใจในการที่จะกระทำอะไร และขอให้ท่านได้ให้อภัย ถ้าเราเป็นผู้มีธรรมเราจะเป็นคนที่รู้จักปล่อยวาง เป็นผู้ที่รู้จักให้อภัย ชีวิตของพวกเราก็จะกลายเป็นคนที่ทุกข์น้อยเป็นคนที่ สามารถที่จะอยู่ได้ในสถานที่กับบุคคล หรือว่าการกระทำนั้นๆด้วยความทุกข์ที่เราสามารถที่จะบรรเทาและสามารถที่จะส่งผลไปถึง การดับทุกข์เป็นที่สุด ขอความเจริญงอกงามในศีลในธรรมในคุณงามความดีในพระศาสนาจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ อนุโมทามิ ขอกราบคณะสงฆ์ญาติโยมเตรียมกรวดน้ำรับพร ความสงบสักนิดหนึ่ง ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปัจจิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิจจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติรโส ยะถา เอ ติโย วิ ตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต วันตรายโย สุขี ติข ยุโกภาวะอภิวัน จังวุตตาปจายิโนจัตตารโอธรรมาวันตติอายุวันโนสุขัง ภาลังอัญญาณจะโก ทากินะเทนาสังฆามิสุปฏิหิตาทิการตังหิตา สถานโส อุปกาปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิ สิโตเปตานปุชาจักตา อารัญจะภิกขุนมโนปเทนะตุมเหหิปุญญาอสุตังอนาปก ติอายุวัตโกธนวัต สิริวัตโกยสวัตโกปรวัตโก วัตโกสุขวัตโก ตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวลา ทวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตสัสสะชยสิทธิธนังลาภังโส ภะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโน ตังวุติจยาสวาสตวาสาจะอายุจะเสวเสติภวันตุเต ภมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสติ ภวันตุสัพพมังคารังราคันตุสัพพเทว ตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังรา ตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสติ วันตุเต